ถามว่าการได้มาถึงสว200 คน ถึงตอนนี้กำลังพิสูจน์ว่าการฮั้วนั้นมีความผิดตามกฎหมายหรือไม่เนี่ย ต้นทุนของมันมีฮะ
นี่คือ ตามพระราชกฤษฎีกาไปสืบค้นออกมาแหล่งที่มาของงบสวเนี่ย
สามส่วนนี้นะ
สวชุดที่13ชุดเนี้ย
ครับ
ใช้งบประมาณสูงกว่าสวที่แต่งตั้ง
ครับ
โดยรัฐบาลที่แล้ว
แต่งตั้งเหรอ
ยุคคสช250คน ใช้งบมากกว่าอีกครับ
มากกว่าเยอะไหม
มากกว่า213ล้านบาท
<laughs> ที่ได้มา
งบสวในปีนี้ 1,516 ล้านบาท มากกว่าชุดเดิม 213.3 ล้าน
ไอเนี้ย 200 คนนะอันนี้ก็250 คน
ใช่
เพิ่มขึ้น
16.3%
16% แรง
งบก้อนนี้ไม่ได้มาโดยงบปกตินะงบปกติที่กวาดมาได้ตั้งงบมาได้ในปี67เนี่ย
งบปกติเนี่ยมาจาก3แหล่งนะ งบประมาณรายจ่ายประจำปี6 67เพราะตอนนั้นเขาเลือกสุดท้ายเวทีสุดท้ายที่เมืองทองเนี่ยคือ26
ใช่
มิถุนายนใช่ไหม
ใช่
67เนี่ย198 ล้าน
ไปเอางบกลางมาเติมอีก
227 ล้าน
227 ล้าน
นอกระบบนอกงบประมาณอีกเหรอ
ไปเอาเงินนอกงบเข้ามาอีก90กว่าล้านครับ
โอ้นี่
คุณดูสิมันถึงเป็นงบที่มาใช้ครับผมมาเปรียบเทียบงบปี67กับชุดที่แล้ว
ครับ
พี่วีดูนะ งบแต่งตั้ง 1,303 ล้านบาท
แต่งตั้งนะ
แต่งตั้ง
ตอนแต่งตั้ง250 คนนะ
สวทั้งหมด250คน รายจ่ายต่อหัวต่อรายต่อปี
จนอยู่ครบเทอมเหรอ
ใช่
5 ปีนะ
5 ล้าน5 ล้าน 2 5 ล้าน
5 ล้านต่อคนนะ
2 ต่อคน
5 ล้านต่อคน5 ล้าน 2 แสนต่อคนนะ
สวเลือกกันเองใช้งบประมาณทั้งหมด ต่อปี 1,516 ล้านบาทเศษ
งบประมาณรายจ่ายต่อหัวต่อคนเนี่ย7,500,000 บาท
พี่วี
ในครบเทอม
ลบจาก 5.2 เท่ากับ
2 ล้าน
2 ล้านนะ
2 ล้าน 3
2 ล้าน 3
ต่างกัน2 ล้าน 3 ต่อคนนะ
พี่วีเห็นไหมนะ
ครับ
งบเฉพาะตัวก้อนมากขึ้น213 ล้าน
เพิ่มขึ้นจากปี62เนี่ย 45% เนี่ย
งบเฉพาะคน เพิ่มขึ้น 45% ครับ
งบรวมเนี่ยนะเพิ่มขึ้น16ต่อคนเนี่ยเพิ่มขึ้น 45%
คุณเห็นภาพไหมเพราะค่าใช้จ่ายสวเหล่านี้ประชาชนต้องแบกจ่ายครับ
เพราะนี่นะ ครับ
การได้มาซึ่งสวที่มาทำหน้าที่ออกกฎหมายเลือกองค์กรอิสระเสนอแนะให้กับรัฐบาลน่ะมันสำคัญเพราะประชาชนแบกรับอยู่ครับ
มาดูเงินเดือน
ดูหมวดเงินเดือน
ผลตอบแทนดีกว่าเรียกผลตอบแทน
อันนี้ผลตอบแทนสวนะ เลือกกันไป200เขามาแยกกันเป็นประธาน
ประธานวุฒิก็คือปัจจุบันคือท่านมงคล
สุรสัจจะ
สุรสัจจะ
มีเงินเดือนเดือนหนึ่ง
100,000 100,000 100,000 920
1,119,920 บาท ถ้าปีหนึ่งคุณมงคลก็จะรับหมายถึงประธานวุฒิสภานะ
ครับ ครับ
1,439,000 บาท1 ปี
ครับ
แต่ถ้า5 ปีอ่ะคุณมงคลในฐานะประธานวุฒิสภาจะรับเงินเดือนมีรายได้ทั้งหมด 7,190,000 บาท มีรองประธาน2 คน
รองประธานนี่รองประธาน
รองประธาน2 คน เงินเดือน2 คนเนี้ย
สองคนรวมแล้วสองคน รองประธานครับ
231,480 บาท 2 คน เนี่ยทั้งปีหนึ่งปีหนึ่งก็ตก2 ล้าน 7
5 ปีก็13 ล้าน
13 ล้าน 8
นี่ถ้าประธานวุฒิกับอีกสองรองประธานเนี่ยรวมแล้วคือ20 ล้านเนี่ย
รวม
20.9 ล้าน
20.9 ล้านพักไว้
20.9 ล้านนะ3 คนนี้นะซึ่ง
คราวนี้
ทั้ง3คนพี่โออยู่ในหมายเรียกหมดไหม
3 คน หมายเรียกหมดครับ
<laughs> หมายเรียกหมดเลย
คราวนี้สวที่เหลือ197 คน
197แล้วนะโอ้นี่มาคำนวณ197นะ ต่อเดือน
ต้อง
22.3 ล้าน
เดือนหนึ่งที่ต้องจ่ายนะ 22.3 ล้านปีหนึ่งแหละพี่วี
ต่อปี 268.4 ล้าน
ถ้า5 ปีล่ะ
1,342 ล้าน
ยังไม่หนำ นี่ค่าใช้จ่ายสวนะสว1 คน
นี่
สามารถที่จะตั้งทีมงานที่เป็นผู้ช่วยนะครับที่ปรึกษาผู้ติดตามอีก8 คนครับ
พี่โอจำได้ไหมตอนที่มีคนให้ปากคำพยานเรื่องของฮั้วสวเนี่ยเขาบอกคนที่เป็นคน voter ว่าอะไร
พลีชีพ
พลีชีพอ่ะคุณไม่ได้จริงนะแต่คุณจะได้ ตำแหน่งผู้ช่วยสว
คุณจะเป็นผู้ชำนาญการหรือผู้ช่วยดำเนินงานของสว
ผู้ช่วยสว แต่ว่าคุณได้ประมาณ 15,000 เนี่ย 15,000 เนี่ยคุณต้องโอนประมาณ 10,000 เนี่ยให้กลับมาที่พรรค
ให้กลับมาที่พรรค
คุณได้
รวมไว้ที่เดียว
คุณอาจจะได้ประมาณ 5,000 แต่ตอบแทนคุณที่เป็นนักบินไอ้พลีชีพ
พลีชีพ
ไปดูรายชื่อผู้ช่วยตัวใหญ่มาจากไหนฮะ
บางคนที่เกี่ยวพันไอ้10 คนสุดท้ายนั่นคือ ทีมงานไปเป็นผู้ช่วยคุณรู้ไหม1
คือ
สวตั้งทีมงานได้8 คน
8 คนนะ
สว109 200เอา
100 200อ่ะ
200เท่ากับ 1,600 คน
1,600 คนนะ
พี่วี
คุณดู
คุณคูณดูนะ ผู้เชี่ยวชาญประจำตัว1 คน
1 คน
มีเงินเดือน 24,000 บาท
อ๋อ
24,000 ผู้ชำนาญการแต่งตั้งได้2 คน 30,000 บาท
ผู้ช่วยไปดำเนินงาน
ผู้ช่วยดำเนินงาน
เท่าไหร่
คนละ 15,000 เป็น
อ๋อนี่แยกมาแล้วนะ
75,000 5 คน
คือ6ไม่ดิ7 คน8 คนดิ8 คน 75,000 เหรอ
ใช่8 คน
8 สว1 คนมีผู้ช่วยทุกตำแหน่ง3ตำแหน่งเนี่ยอีก8 คน
8 คน
8 คนมีต้นทุนต่อเดือนก็คือ 75,000
นี่ทั้งหมดต้นทุนต่อเดือนทั้งหมดเนี่ยเอา 20,000 บวก 30,000 24,000 แล้วบวก 75,000
ไม่บวก 15,000 เท่ากับ 75,000 เอา5
ก็5 คนไง
คนอ๋อ
เดือนหนึ่งอ่ะ8 คนเนี่ยจะมีรายได้หรือที่เราต้องจ่ายเขา 129,000 บาท
อ๋อ
1 ปี ทั้งหมดต่อ1ต่อ8คนเนี่ยนะนั่น1.5 ล้าน
ล้านห้าเหรอ
รวมทั้งหมด 1,600 คนเนี่ย จะตกประมาณ7.7 ล้าน
อ๋อ7.7 ล้านเฉพาะในส่วนผู้ช่วยอีก
ใช่
เมื่อกี้คิดเฉพาะสว
ใช่นี่7.7 ล้านต่อใน5 ปีและถ้าครบทั้ง200คนล่ะพี่วี
โอ้โหนี่ 1,500 ล้านอ่ะ
1,500 ล้านเฉพาะผู้ช่วยทีมงานของสวนะ
เมื่อกี้สว197 คนนะ 1,300 ล้าน
1,300
นี่ผู้ช่วย
นี่ผู้ช่วยทีมงาน8คนอ่ะ
8คน อีก 1,500 ล้าน
ใช่
โอ้โห ต้นทุน
ต้นทุนของสวเนี่ยมันแสนแพงจากภาษีประชาชน และถ้าสวที่ได้มาในปัจจุบันน่ะมันมีการฮั้วเพื่อเลือกกันไปทำหน้าที่ล่ะ บ้านเมืองจะเละเทะแค่ไหนล่ะครับ
คำถามคือถ้าเป็นแบบนั้นมันคุ้มไม่คุ้ม